ห้าหัตถการที่ทำแล้วรู้สึกไม่เสียดายตังค์เลยทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้นะจ๊ะ มีคนถามมาเยอะมากเรื่องการทำสวยว่าแบบพิมทำหัตถการอะไรบ้างพิมมารวมมาแล้วห้าอย่างที่พิมทำแล้วรู้สึกว่าแบบมันควรทำมันคุ้มค่ามันจึ้งต้องพูดก่อนนะว่าหัตถการทุกอย่างที่พิมทำพิมทำที่ Lab X เอาหมวดแรกก่อนแล้วกันหมวดยกกระชับสิ่งที่เธอจะต้องทำทุกทุกปีคือ Ulthera คือตัวเนี้ยนะบอกเลยมันคุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์เลยเธอ คือมันแบบเป็นการยกกระชับที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้ว ตัวที่พิมเพิ่งทำมาล่าสุดนะคะ คือตัว Ulthera Prime ซึ่งมันเป็นหัวล่าสุดของ Ulthera เลย ก็คืออัปเดตที่สุด แล้วล่าสุดได้พิมพ์ไปทำน่าจะ หก เดือนที่แล้ว คือพอหลังเสร็จแล้วอะหน้าข้างหนึ่งยก แล้วหน้าข้างหนึ่งยังย้อยอยู่อะคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว้าว Amazing มาก แล้วถามว่าเจ็บไหม คือมันก็มีความเจ็บอยู่นิดนึง แต่ตัว Ulthera Prime อะมันจะเจ็บน้อยลงมากถ้าเทียบกับตัว Ulthera ตัวก่อนๆ เหมือนรอบนั้นที่พิมทำอะพิมเล่นมือถือได้เลย
งานก็ต้องทำหน้าก็ต้องทำ
เป็นตัวที่พิมพ์พูดได้เลยนะว่าไม่มีดาราคนไหนไม่ทำตัวที่สอง Sculptra ตัวเนี้ยนะพิมพ์นิยามคำนี้เลย สูตรโกงหน้าเด็ก คือพอเรามีอายุแล้วว่าหน้ามันจะมีความหลวมแต่ตัวเนี้ยมันจะเหมือนแบบไปเติมให้หน้ามีความเต็มเหมือนตอนเราแบบเด็กอะหลังจากทำไปนะ อันเนี้ยคือคนทักเยอะที่สุดเลยว่าเฮ้ยหน้ามันมีความสดใสหน้าดูเต็มดูอิ่มเขาจะทำทั้งหมดสามครั้งนะคะคือมันเห็นได้ชัดมากตอนรอบที่สองที่สามอะคือเข็มมันทิ่มไม่เข้าแล้วอะเธอเพราะว่าหน้าข้างในมันแน่นมากมันฟูมันอิ่มมากๆฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้สองปีเลยนะเธอ มาในหมวดของเรื่องผิว อันที่ สาม ที่ควรทำเลยนะทุกคนคือ Skin Booster แล้วตัวเนี้ยทำได้บ่อยถ้าขยันหน่อยก็คืออาทิตย์ละครั้งผิวจะจึ้งมาก ถ้าถามว่า Skin Booster เจ็บไหมเจ็บ ใครที่เคยฉีดสิวมาแล้วว่า feel นั้นเลย ฉีดไปตามจุดของหน้าเธอเจ็บประมาณนั้น ตัวที่ สี่ คือ Skin Whip ตัวเนี้ยพิมพ์เพิ่งทำมาล่าสุดเลยแล้วรู้สึกว้าวมาก คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับตัวนี้เลยนะทุกคนเขาบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้ผิวแบบดูเป็น glass skin ผิวแน่นแล้วก็มีความเล่นแสงอะเธอ ซึ่งตอนที่ไปทำอะก็แบบมันจะเล่นแสงได้ยังไง ผิวก็คือผิวอะไรเงี้ยแต่พอฉีดเสร็จแล้วอะเฮ้ยมันเล่นแสงจริงทุกคนมันวิบวับวิบวับเหมือนชื่อ Skin Whip เลยอะใครที่อยากได้งานผิว glow ผิวฉ่ำคือไปตัวนี้เลย Skin Whip เจ็บไหมพูดเลยว่าเจ็บตรงๆเลยทนหน่อย แต่สวยแน่นอน ตัวที่ ห้า คือ drip ผิว ตัวที่พิมชอบทำที่ Lab X ทุกคนคือ ไอ วี Collagen C จะช่วยให้ผิวฉ่ำใส นึกถึงความฉ่ำใสจากภายในบ้างแบบออกแดดปุ๊บแบบบริงบรุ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 งแล้วตัวเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นคอลลาเจนและมีวิตามินซีใช่ปะเขาก็จะมีการเสริมภูมิคุ้มกันด้วย แบบช่วยแบบไม่ให้ป่วยง่าย และนี่ก็เป็น ห้า หัตถการที่พิมพ์แนะนำที่ควรทำมากที่สุดในตอนนี้ ใครอยากลองก็ไปลองทำได้เลยที่ Lab X ทุกคนที่นี่คือจึ้งมากแบบพิมพ์รักมาก แล้ว Lab X คือมีหลายสาขามาก แต่สาขาที่พิมพ์ไปบ่อยที่สุดก็จะมีเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วก็สยามเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้นะจ๊ะ bye